Vios รองท็อปเข้ามาใหม่ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ มาเป็นบอดี้สีเทาดำเดิมโรงงานรถเพิ่งเข้าวันแรกนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยคันนี้เข้ามาสวยเดิมมากๆ ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย รายได้ หมื่นสามพัน ออกคนเดียวจบรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างมาดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Vios นะครับ อยู่กับผมเต้พยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Vios ตัวรองท็อปเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลกับราคาค่าตัว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย รายได้ หมื่นสามพัน ออกคนเดียวจบนะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปและมองหา Vios ตัวรองท็อปไว้ใช้งาน หรือว่าอาจจะยังไม่มีสเปคในใจ ลองมาดูคันนี้ก่อนได้นะครับ ออปชั่นให้มาครบแล้วหน้าตาสวยน่าใช้มาก มาเป็นบอดี้สีเทาดำเดิมโรงงานพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟหรี่ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบจบในรุ่นนี้แล้วนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า ลายใบพัดแบบนี้นะฮะ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวพาดูบอดี้รอบคันก่อนสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะฮะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานนะครับ ก็มีแค่การล้างสีเฉยๆ เดี๋ยวมีการปรับสภาพให้นะครับ ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวเคาะให้นะครับ ก็มีรอยบุบมานิดนึงนะฮะ ก็พาพี่ๆมาดูก่อนว่ารถเข้ามาวันแรกเนี่ยนะฮะ มีจุดไหนจะต้องไปเก็บงานบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยรถจะถูกเอาไปปรับสภาพนะครับ ก็จะกลับมาสวยเหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับ พามาดูวันแรกก่อนให้พี่ๆได้สบายใจกันว่าของผมเนี่ยรับเข้ามาวันแรกไม่ใช่ซากรถมา ไม่ได้รถชนหนัก ไม่ได้พลิกคว่ำไม่ได้จมน้ำมา รถขับได้ปกติ เครื่องยนต์ระบบเกียร์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกติไม่ได้มีปัญหา มีแค่บอดี้รอบนอกที่จะต้องปรับสภาพเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนะครับ รวมไปถึงด้านในก็เรื่องของความสะอาด เดี๋ยวมีการสปาขัดเบาะอะไรต่างๆทำให้หมดเลยนะครับมาดูกันก่อนวันนี้รถเพิ่งเข้ามาวันแรกได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใครหารถไปวิ่งแกร็บวิ่งโบวิ่งงาน คันนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าเป็นรถปีใหม่นะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างน่าสนใจ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย กระจกบานหน้า part เดิมนะครับ กระจกจาก โตโยต้า จากศูนย์เลย เป็น อะคูสติกการ์ดนิรภัย สอง ชั้นด้วย ตัวนี้ก็ช่วยลดเสียงที่เข้าไปในห้องโดยสารได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นกระจกแบบใหม่แล้ว ในส่วนของหูกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว built-in มาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับ แม็กขอบ สิบห้า ไม่มีรอยเบียดรอยขูดมานะครับ เดิมสวยแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ยางเนี่ยรัดมาเป็นมิชลินนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมใช้เลย ได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยสำหรับ Vios ตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับ ช่วงล่างเดิมนะฮะโช้คสปริงเดิมจากโรงงานนะครับก็รถเดี๋ยวเอาไปทำการสปาให้เพิ่งเข้ามาแค่ล้างสีเฉยๆนะครับก็จะมีเก็บงานรอบนอกผมให้ดูก่อนเนี่ยจะเก็บงานสีรอบนอกประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเก็บให้ทั้งหมดเลยถือว่าเล็กน้อยมากนะครับก็เป็นรอยหินดีดอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของการใช้งานอยู่แล้วนะครับแต่อยากให้เห็นโครงสร้างก่อนว่าตัวรถเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีการชนหนักมานะครับโครงสร้างต่างๆเป็นโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับนี่รอยสปอตเม็ดอาร์ค เรียงตัวกันสวยงามแบบนี้นะฮะสบายใจได้ อ่ะมาต่อกันนะฮะเดี๋ยวพาดูแผงประตูนิดนึงนะครับจะมาเป็นสีดำตัดด้วยสีแชมเปญหรือว่าสี pink rose gold นะครับแล้วก็ คันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามารอบคันนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก ด้านในมาเป็นเบาะหนังสีดำ สวยเดิมแบบนี้นะครับก็ติดแค่เรื่องความสะอาดแหละเดี๋ยวมีจัดการให้นะครับตัวประตูด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะแผ่นเพจเดิมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ไม่ได้ลากจดนี่สวยๆโครงสร้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับแผงประตูด้านหลัง แผงประตูสวยเดิมนะครับไม่ได้มีตำหนิใหญ่ๆเลยไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรมานะครับแล้วก็ซอกฝั่งเสาบี สวยเดิมจากโรงงานนะครับนี่บันไดทางขึ้นลงนะครับกรอนประตูด้านหลังนะฮะรอยคีบ robot นี่ให้ดูเลยชัดๆเห็นไหมฮะรอยคีบ robot นะครับสวยเดิมนะครับตัวรถ body เนี่ยไม่มีทำสีมานะครับเดิมๆจากโรงงาน ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูโช้คอัพด้านหลังนิดนึงแห้งๆแบบนี้นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีกล้องถอยมีหน้าจอ touch screen มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะสวยๆกระจกบานหลังนะครับตรงนี้ แท้เดิมนะครับกระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนมาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงจะได้ดูโครงสร้างสำหรับด้านหลังกันด้วยนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะซีลต่างๆเนี่ยซีลเดิม นิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้าย ไล่มาเลยนะครับ ฝาท้ายสวยๆรวมไปถึงรางน้ำด้วยนะครับรางน้ำ อ่ามาดูคานด้านในกันหน่อยนะครับคานด้านหลังตรงนี้ สวยเดิมนะครับไม่มี ร่องรอยการทำสีไม่มีซ่อมนะครับแล้วก็ทางมะพร้าวด้านล่างเดิมๆแบบนี้นะครับอ่าเป็นสีเปลือกไข่นะฮะ รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันสักนิดหนึ่งนะฮะเบาะหนังนะครับสีดำ สภาพสวยเดิมนะครับหัวหมอนก็สามตำแหน่งสามารถถอดได้นะครับอ่าเดี๋ยวเหลือเหลือเหลือแค่เรื่องความสะอาดเนาะสำหรับด้านในเดี๋ยวผมจัดการสปาให้นะครับเราจะมีการเขาเรียกว่าชงรถนั่นเองก็คือถอดเบาะออกมาหมดเลยนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดทั้งหมดสำหรับด้านในก็เรียกได้ว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละเรื่องของความสะอาดนะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับกรอนประตูเดิมสติ๊กเกอร์ลมยางแล้วก็บันไดทางขึ้นลง รถเข้าวันแรกนะครับ ก่อนปรับสภาพ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับจะได้กระจกไฟฟ้ามาสี่บานนะครับ ออโต้คนขับนะครับ แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า traction control มีให้ กุญแจสองดอกครบนะครับ เป็นรีโมทแบบไขแบบเสียบแบบนี้ อ่าเดี๋ยวติดเครื่องเลย ด้านในตัวรถนะครับพวงมาลัยก็จะดีไซน์มาเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะครับ เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับสำหรับตัวพวงมาลัย แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ หน้าปัดม่านวัดเรือนไมล์ก็มาเป็นแสงสีขาว ตัดด้วยสีน้ำเงินนะฮะ ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วก็ต่อบลูทูธได้ด้วยนี่กล้องถอยนะครับอ่าเป็นกล้องเดิมจากโรงงานแล้วก็ได้แอร์ออโต้นะครับ ประมาณนี้เนาะภาพรวมด้านในก็ถือว่าเป็นรถเล็กสวยน่าใช้ได้เครื่องยนต์พันห้าด้วยนะครับกำลังก็ผมว่าขับขี่เนี่ยต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะสบายเลยสำหรับ Vios นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะฮะเลขไมล์แสนสองรถเข้าวันแรกนะครับ ห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวพามาดูอ่ะนี่นะครับหน้าตาห้องเครื่องนะครับ เบ้าโช้คแก้มข้างนะครับคานหน้าด้านขวา แผ่นบังหม้อน้ำต่างๆคลิปล็อกไม่มีแตกหักนะครับ ยาวมาถึงคานหน้าด้านซ้ายเลย รวมไปถึงตัวเบ้าโช้คด้วยนะครับ สวยเดิม หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ ฝาหน้าฝาเดิม สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบ เหลือแค่เรื่องความสะอาดเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับโครงสร้าง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปอยู่นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า จะโทรหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้สำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ